ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเออไม่ใช่ ก็กราบสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่องต้นเจ็ดห้า Channel ครับ วันนี้ ผมมีอะไรมานำเสนอครับ นี่ครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีแบบแห้งครับผม ของยี่ห้อ Oriental Kitchen รส Hot Korean OK ครับผม นี่ยี่ห้อ OK นะครับ จัดไปสองห่อครับผม นี่ มาม่าเผ็ดแบบแห้งยี่ห้อ OK ครับผม ของเกาหลีครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชม อืมฮะ อืม ลืมบอกมีไข่ทรงเครื่องด้วยครับ นี่ครับไข่ทรงเครื่อง มาม่าเผ็ดบวกไข่ทรงเครื่องครับ ยอด ไข่ทรงเครื่องสองฟองครับ นี่ กินแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะอ้วนเอาเหมือนพิธีกรนี่นะครับ เส้นเหนียวนุ่มใช้ได้ สุดยอด ครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ ยี่ห้อ OK ครับผม มีขายทั่วไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น ครับผม ยะ เขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่ผมอยากกินนะครับ อืม ห่อละสิบห้าบาทสองห่อได้เยอะนะครับ ล้นจานเลยครับ เอาไป กับไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องอร่อยอร่อย อืม สุดยอด ถ้าเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ